สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวนะครับของหน่วยหนังกลางแปลง หน่วย กลางๆอีกหน่วยหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งหน่วยนี้ก็คือพนมศักดิ์ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ใช้ด้วยระบบดิจิตอลนะครับอยู่ในเขต ภาคใต้ตอนบนนะครับ ซึ่งในแถบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี้ครับก็จะมีหน่วยหนังกลางแปลงอยู่หลายหน่วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงนะครับก็มีผลงานของพนมศักดิ์ภาพยนตร์นะครับมาให้ชม กันสั้นๆนะครับเป็นคลิป เรื่องราวของช่องเราในวันนี้นะครับ สำหรับนี่ก็เป็นภาพจอนะครับก็เป็นจอไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับก็พอดีพอดีครับ ซึ่งพนมศักดิ์ภาพยนตร์ก็กางจอได้สวยงามมากนะครับ ก็มีตู้ลำโพงนะครับจัด ว่า ดูสวยงามนะครับ แล้วก็เป็น หนังกลางแปลงอีกหน่วยหนึ่งนะครับที่ทางช่องเราได้ติดตามทาง เพจ Facebook นะครับ ก็ทั้งระบบเสียงแสงสีต่างๆนะครับจัดหนักจัดเต็มทุกพื้นที่นะครับในเขต ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งในหน้างานปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานแก้บนงานต่างๆนะครับ ก็โทรไปติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับหน่วยหนัง บ้านนอกบ้านนอกนะครับหน่วยพนมศักดิ์ภาพยนตร์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งแฟนๆ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในเขตภาคใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนบนตอนล่างนะครับ มีงานค้างคาใดก็ ติดต่ออุดหนุนกันได้นะครับสำหรับพนมศักดิ์ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยที่ตั้งจอได้สวยงามอีกหน่วยหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับก็ตึงสวยงามดีนะครับเป็นจอขนาดปานกลางนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่พอประมาณนะครับเครื่องเสียงก็เสียงดีนะครับตามตัวอย่างที่ผมได้นำคลิป ไว้ให้ชมไปเป็นบางส่วนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนจากทีมงานพนมศักดิ์ภาพยนตร์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะครับที่ทางช่องรวมเรื่องราวหนังแปลงของเรา ได้นำมาจัดทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบในการนำเสนอช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ไปเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็กดติดตามไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ